อันนี้เป็นกีตาร์ลูกค้านำมา set up นะครับผมวางเดี๋ยวเสียบวัดให้ดูนะครับ มันจะหลวมพอสมควรนะครับผมแนะนำให้อยู่ประมาณนี้นะให้เรียบพอดีนะครับหรือบวกลบได้เล็กน้อยนะครับ ส่วน nut นะครับนี่ยังไม่ได้แต่งเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะแต่งให้หนีบ pick ขนาดไม่เกิน 0.5 นะครับหนีบแน่นนะครับนี่หลวมมากนะครับ นะคือหนีบไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแต่งทุกสายนะครับให้แน่นให้ต่ำลงมานะครับอันนี้คือสภาพตอนมานะครับก็หลวมเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะลองขันคอก่อนอันดับแรกนะครับ ว่ามันจะต่ำลงได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวขอ capo นะครับ แทนนิ้วกดนะครับแล้วก็กด1นิ้วนะครับแล้วเอื้อมมาแตะนะฮะ เห็นช่องว่างไหมครับ เราจะขันให้คอให้ช่องว่างตรงนี้ น้อยที่สุดนะครับแต่ยังมีช่องว่างอยู่นะครับให้น้อยที่สุดโดยที่ยังมีช่องว่างอยู่นะครับก็จะขันคอนะครับ ก็สอดประแจเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันกดลงล่างนะครับโอเคเวลาขันคอนะครับก็แกว่งสายหน่อยๆนะครับ พอดีสายชุดนี้ลูกค้าจะทิ้งแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าสายจะเป็นรอยนะ สอดประแจเข้าไปให้ลึกนะครับให้สุด ขันสัก1-2 ครั้งแล้วเข้ามาเช็คดูนะครับ ต้องอีกนิดนึง เริ่มตึงมือแล้ว อีกนิดหนึ่งนะครับ ให้มีช่องว่างนะครับแต่ให้มีน้อยที่สุดนะครับประมาณนั้นคร่าวๆนะครับเพราะมันต้องดู ปัจจัยอื่นประกอบด้วย โอเคนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้าง ใกล้เคียงนะครับอีกนิดหนึ่ง โอเคนะครับผมไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับไว้บวกลบอีกนิดหนึ่งนะครับนี่คร่าวๆก่อน นะครับทีนี้เดี๋ยวพอเราแต่ง nut แล้วเนี่ย nut ก็จะต่ำอยู่ประมาณนี้นะครับสูงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ข้างหลังเขาจะเราก็ตั้งให้ดูก่อนนะครับ การขันคอเนี่ยมีผลในตรงนี้ต่ำลงมา ประมาณสัก 50% แล้วนะครับระยะที่เหลือที่วัดตอนแรกนะฮะ มันลดลงมาประมาณครึ่งแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยอีกนิดนึงเราคือจะแต่งที่ saddle นะครับ เพราะฉะนั้นคอมันจะมีผลช่วงนี้เราขันคอนะครับช่วงกลางของกีตาร์นะครับ แล้วก็เมื่อเราแต่ง saddle เนี่ยมีผลช่วงหลังนะครับเพราะโซนเนี้ยผ่านแล้วต่อไปก็เหลือโซนหน้าก็คือแต่ง nut ให้มันต่ำลงนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวปรับ saddle นิดเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาไล่เช็ค fret ว่ามีอาการ fret กระดกไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้า fret กระดกก็ดูว่ากระดกแล้วติด fret ไหมนะครับแต่นี่กระดกนะ มีแต่กดเก่งไม่มี fret กระดก แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วไม่ติด fret ก็ไม่มีปัญหาครับไม่ต้องไปทำอะไร fret มันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลองเล่นแล้วมันติดเนี่ยอันนี้ต้องมาแก้ fret ด้วยนะครับ เนี่ยนี่กระดกเยอะเลยนะครับ เนี่ยเวลาดันเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยรอยสูงกว่าเพื่อนอยู่มันเลยแบบมันยกล้อขึ้นมาเลยประมาณนั้น นะครับ พอต่ำเนี่ยมันจะเจอปัญหาที่แอบซ่อนอยู่นะครับในเวลาซื้อกีตาร์เนี่ย บางทีถ้าโรงงานทำมาสายสูงๆเนี่ยมันจะซ่อนปัญหาพวกนี้มาหมดเลยครับมันจะซ่อนเก็บ แล้วบางตัวบางยี่ห้อต้องใส่สายเบอร์ใหญ่มาด้วยทำสายสูงมาด้วยมันโอกาสที่จะเจอปัญหาติด fret ที่มันซ่อนอยู่อะไรพวกนี้นะแทบไม่เจอเลยครับ จนกว่าเราจะมาใส่สายเบอร์เล็กลงทำให้สายต่ำลงเนี่ย ถ้าเจอเนี่ยมันก็จะแสดงอาการออกมาทันทีเลย นะครับซึ่งสายเบอร์ใหญ่ที่เขาใส่มาเนี่ยบางทีมันก็ แข็งเกินเกรดกีตาร์จะรับไหวนะครับกีตาร์มันไม่ได้ทนที่จะรับสายใหญ่ๆขนาดนั้น หรือบางที มาสายสูงๆเนี่ยคนเล่นก็เล่นไม่ไหวนะครับพอเล่นไม่ไหวก็ต้องมาทำให้สายต่ำซึ่งก็อาจจะเจอปัญหาเหล่านี้ที่ มันซ่อนอยู่ นะก็ต้องมาเก็บงานให้ละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ตามราคากีตาร์นะครับ บางทีกีตาร์แพงๆยังมีปัญหาเลยครับนับภาษาอะไรกับกีตาร์จีนถูกๆโอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายปรับ saddle แล้วก็แต่ง nut ใครซื้อ capo นะครับแนะนำรุ่นนี้เลยครับนี่ถอดหมุดได้นะครับสะดวกมากนะ งัดหมุดขึ้นสบายเลยนะครับ นี่คือ fret ที่ล้นนะครับแล้วก็ปาดออกนะ ตอนนี้ค่อนข้างจะเสมอแล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแต่งหน้า fret ด้วยตะไบหน้า fret อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องมีเครื่องมือนะครับมันถึงจะทำงานออกมาดีได้นะครับ อันนี้คือแต่งลบรอยสากของหน้า fret แล้วนะครับเวลาดันสายขยี้สายมันก็จะไม่สาก นะครับ มีแค่2จุด วิธีใส่สายกีตาร์นะครับนี่เป็น D'Addario นะครับของแท้นะของแท้ นี่เขาจะมีสีบอกว่าหมุดสีไหนสายไหน แต่ง่ายเราดูตามขนาดก็ได้นะครับเขาจะมาเป็นคู่อยู่แล้วนะ คู่65คู่กลางแล้วก็คู่12นะครับเราจะใส่จากบนก่อนนะครับ คลายมาเลย ทริคในการใส่สายนะครับสำคัญมากก็คือว่า ให้หลังหมุดนะครับนี่หลังหมุดตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเห็นนะครับหมุดนี้ปักลงหลังหมุดนะครับ อย่างนี้นะครับอย่าปักหงายอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ทิศทางของรูเนี่ยรูหมุดเนี่ยต้องชี้ไปทางนู้นนะครับ ก็ปักลงไปนะครับ แค่นั้นเองครับ ทิศทางของรูนะครับชี้ไปทางนู้นนะครับอย่าให้รูมันชี้ลงล่างนะครับรูของหมุดนะครับ คือปักให้อยู่หลังหมุดนะครับ รับรองครับหมุดจะไม่ดีดหลุดนะครับ ถ้าเกิดปักผิดนะหมุดจะดีดหลุดนะครับเราตั้งสายหมุดจะดีดขึ้นนะครับแค่นั้นเอง อันนี้ mark เพื่อจะเหลาออกนะครับอย่างที่ผมเหลาออกประมาณเท่านี้ครับไม่เยอะมากนะครับเหลาจนเกือบหมดนะครับเราบนกระดาษทรายนะครับถูไปถูมานะครับด้วยน้ำหนักที่เท่ากันทั้งหัวทั้งท้ายนะครับดูการกินของเราถูนะครับให้มันเท่ากันนะครับสำคัญมากนะครับเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่สำคัญนะครับ การฝน saddle นะครับสำคัญมากนะครับยิ่งเฉพาะโปร่งไฟฟ้าอย่างนี้นะครับมี piezo อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เสมอเมื่อไหร่เนี่ยมีปัญหาเรื่อง balance แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเรียบเสมอนะครับน้ำหนักการลงเวลาฝนจะต้องหนักแน่นแข็งแรงนะครับ ยิ่งสัมผัสเสมอที่สุดก็ยิ่งส่งผลให้ piezo ออกมา balance ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ ต่อไปมาดูการพันสายที่หัวนะครับเทคนิคแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะครับผมมักจะทำให้รูมันชี้ไปทางนู้นชี้ไปหาลูกบิดตัวนี้นะครับ แล้วก็สอดมาทางนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมวัดตรงกลางนะครับ ประมาณ1คืบนะครับความยาวของสายที่เหลือนะครับ ประมาณ15 เซนก็ได้นะครับประมาณสัก15 เซนนะครับ10 ถึง 15 เซน นะครับแล้วก็ตรงนี้ตัดก่อนได้เลย หักก่อนนะฮะหักมุมก่อน นะเสร็จแล้วกดสักหนึ่งรอบก็ได้ครับ กดหนึ่งรอบนะครับจะกดให้ทับกันก็ได้นะครับหรือจะกดให้กดลงล่างก็ได้นะครับเอาที่สะดวก แล้วก็หมุนครับ นิ้วชี้กดอยู่นะฮะ มันก็จะกดประมาณ2รอบนะครับ บางท่านอาจจะกดเพื่อให้มันทับกับสายเก่าก็ได้นะครับแล้วแต่นะ อีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้รูเฉียงไปประมาณนี้นะฮะก็แล้วสอดเข้ามานะฮะเสร็จแล้วกะตรงนี้นะครับประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะครับความสูงตรงนี้นะครับผมขึ้นมาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะในกล้อง นะ แล้วก็อันนี้ก็หักไปด้านหนึ่งนะหักไปด้านนี้ นะครับจะตัดหรือก็ตัดก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะม้วนอีกสักหนึ่งรอบก็ได้นะครับม้วน เนี่ยม้วนมานี่ แล้วก็หักแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็หมุนได้เลยครับ อันนี้คือมันจะแบบ ทับกันอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอย่าไม่ต้องกดเยอะนะครับประมาณ2รอบกำลังดีนะ บางคนกดมาซะแบบล้นเลยนะ ต่อไปสายล่างนะครับหมุนให้รูบิดชี้มาทางฝั่งนี้นะครับแล้วก็สอดไปทางฝั่งนี้ นะครับดึงมาเหมือนเดิมครับประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะครับสายล่างอาจจะดึงให้สูงกว่าสายบนเล็กน้อยได้นะครับเพราะสายมันจะเล็กลงนะครับแล้วก็อาจจะกดเองได้หนึ่งรอบนะครับจะได้ไม่ต้องหมุนลูกบิดเยอะ นะฮะ ขอใช้เครื่องมือแล้วกันนะครับ นะครับอันนี้ร่องนัดคือหลังจากที่แต่งแล้วนะครับก็ผมหนีบ pick ให้ดูเลยนะครับนี่ pick 0.46 นะครับหนีบแน่นๆได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเท่ากันทุกเส้นนะ ลักษณะก็จะโค้ง เท่ากันนะครับไม่มีเส้นไหนจมอยู่นะครับไม่มีเส้นไหนแบบลอยเด่นอยู่นี่ไม่มีนะครับมันต้อง smooth นะครับแล้วการกดมันจะเท่ากัน นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างยากนะครับจะต้องมีเป็นตะไบของการแต่งโดยเฉพาะนะครับจะมีเบอร์ของแต่ละเส้นไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็ทำค่อนข้างยากนะครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะครับประสบการณ์ในการทำ นะครับอันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นการเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายนะครับหลังจากที่เก็บงานเลยทุกอย่างเรียบร้อยนะครับจูนสาย นะครับ นี่โชคดีสายไม่ขาดนะครับก็โอเค นะครับทีนี้ก็มาเช็ครอบสุดท้าย ขอขันคออีกสักนิดหนึ่งนะ คราวนี้ต้องแกวกแล้วนะครับอย่าให้สายเป็นรอยนะครับ ตอนนี้ความสูงมันประมาณเหรียญ10พอดีนะครับ รวมนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นระดับที่ตีคอร์ดกังวานนะครับความรู้สึกมันยังไม่ต่ำเท่าไหร่นะขออีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ขอบวกมาพอสมควรนะครับเพราะความรู้สึกว่ามันยังไม่ น่าเล่นเท่าไหร่ตอนนี้โอเคแล้วนะฮะจูนสายที่หนึ่ง นะครับขันคอเยอะที่ต้องระวังคือติดเฟดนะครับแต่เราเก็บงานเสร็จไปแล้วก็ลองดูว่าจะติดไม่ติด นะครับตัวนี้มันเด้งขึ้นก็ปาดให้แล้วนะครับเมื่อกี้ ก็โอเคนะครับสัมผัสสบายขึ้นนะครับกดคอร์ดทาบ A B สบายขึ้น ครับแล้ว10วัดอีกทีหนึ่งนะครับก็ มีความตึงขึ้นมาเนี่ยแหละนะครับชนพอดีเลยนะครับ โดนเหรียญ10ก็พอดีนะครับก็ถือว่ากำลังสบายเลย นะครับข้อดีของการเก็บงานเสร็จใหม่นะครับมันก็จะได้ ขันคอบวกขึ้นมาได้มากขึ้นนะครับ กีตาร์แต่ตัวมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่สภาพที่กีตาร์ตัวนั้นโดนทำมานะครับ สาย D'Addario เบอร์10นะครับ นะบีบนิดเดียวก็ถึงละนะไม่ต้องบีบเยอะ โอเคนะเสร็จเรียบร้อยสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับ ก็ setup ทำความสะอาดคอให้นะครับ ก็มี ปัดเสร็จแต่งเสร็จ ประมาณสัก 30-40% นะครับไม่เยอะนะครับ ก็ ตัวนี้ค่าใช้จ่ายในการเซ็ต ที่อยู่ประมาณ300-400 บาทนะครับ พร้อม setup แต่ง nut แต่ง saddle ตั้งคอแล้วก็เก็บงานเสร็จนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด fingerboard ให้นะครับ ไม่รวมสายนะครับสาย200กว่าบาทนะครับ ก็ได้กีตาร์แจ่มๆไปเล่นยาวๆเลยทีนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยหลังจากนี้อาจจะมีคอตกบ้างนะครับ ก็ขันคอกลับมานะครับ ธรรมชาติของกีตาร์เล่นไปนานๆ5 เดือน 6 เดือน 1 ปีเนี่ยคออาจจะตกท้องช้างนะครับ ก็ขันลงสักหน่อยหนึ่งนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับหรือว่าเราไปเปลี่ยนสายใส่เบอร์ที่ใหญ่ขึ้นหรือเบอร์ที่เล็กกว่าของเก่านะครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงของคอกีตาร์ นะครับ หรือนานๆไปเนี่ยพวกที่เป็นพลาสติกนะครับ อาจจะมีสึกหรอ จมลงไปบ้างอะไรนะครับ ก็อาจจะต้องเอามาแก้เปลี่ยนใหม่เซตใหม่นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจจะ setup นะครับ ก็ส่งมาที่ร้านได้นะครับ ไปที่ไปรษณีย์ให้ไปรษณีย์แพ็คให้ก็ได้นะครับ ไปรษณีย์ก็มีบริการแพ็คของให้นะครับ หรือจะส่งแฟลชก็ได้นะครับ ที่ร้านจะส่งแฟลชประจำนะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ ค่าส่งประมาณ 200 ถึง 300 บาทนะครับ บางพื้นที่ก็แค่100กว่าบาทนะครับ แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่ที่ นะครับผม โอเค สวัสดีครับ